ครับ วิธีแต่งห่วง ดอกบัว ดอกบานนะครับ หลังจากเราแต่งเป็นดอกบัวตูมแล้ว ผมจะใช้ตะไบสามเหลี่ยมเล็ก แทง ผมนับหน้าตะไบเอานะครับ แทงกลีบ ผมจะใช้อยู่ หน้าครึ่งกันครับ นี่วัดครึ่งนึงนี่วัดหน้านึงนะครับ หรือใช้หน้านึงก็ได้นะครับ ถ้าเราดอกเราเล็ก กะระยะเอาก็ได้นะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้สามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับแทงจุดที่เรา บากขึ้นมา แทงอย่างนี้นะครับ ทั้ง สองด้านเลยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ตะไบท้องปิงเล็ก สโลปนะครับ ประมาณนี้ครับสโลป หน้าหลังเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ใช้ตะไบสามเหลี่ยมจิก ด้านข้าง ลงมานะครับใต้กลีบนี้ครับ สองข้างเลยนะครับ ใช้ตะไบ กลมเล็ก แทงเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ตะไบกลมเล็กเหมือนเดิมครับ แทงสโลปให้มันมีมิติหน่อยนะครับ ไม่ต้องแทงลึกมากนะครับ ให้เบา ให้รู้ว่าเหมือนเป็นร่องแล้วนะครับ มันก็จะดู เหมือน ผิวๆดอกบัวมีชีวิตชีวาหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ใช้ท้องปิงเล็ก ลบสโลปลบเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ลบเหลี่ยมดอก ให้ดูดอกดูมนๆดอกบัวตูม ลบเล็กเล็กน้อยนะครับ ตะไบมาก ค่อยๆตะไบแล้วก็ค่อยๆดูก็ได้ครับ เบี้ยวตรงไหนเราก็ค่อยๆแต่งครับ แล้ว ตะไบเยอะๆเลยทีเดียว โอกาสเสียเยอะครับ เราก็แต่ง สโลปให้ ดูโค้งมน หรือใครจะใช้สามเหลี่ยมเล็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดครับ ใช้สามเหลี่ยมเล็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด ค่อยๆทำไปนะ ไม่ต้องรีบร้อนกับงานแบบนี้ ถ้าเราทำเสียแล้วเสียเลย อาจจะแก้คืนไม่ได้ โอกาสทำใหม่ก็เสียเวลาอีกครับ ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ใบตะไบสามเหลี่ยมนะครับ จิกตรง ปลายจั่วนี้นะครับ เพื่อที่จะ เราจะเอาตะไบกลมเล็ก ไปแทงครับ ลบเหลี่ยมเลยครับ ลบเหลี่ยม ปลายให้ดูโค้งมน แล้วก็ ตะไบแทง ให้มันดูผิวๆมีเป็นร่องเป็น คูเป็นอะไรประมาณนี้นะครับตามที่เราแต่งไว้ ถ้ายังดูเบี้ยวหน่อยเราก็แต่งไว้ รูปกระดาษทรายขัด ใช้เป็นแผ่นก็ได้ครับ ขัด ตามร่อง กระดาษทรายค่อยๆเก็บนะครับ ยิ่งเก็บละเอียดเท่าไหร่แล้วเวลาเรา ปัดเงานี่ เราจะได้ไม่เสียเวลานานนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่นี่ดูเหมือน จะเบี้ยวหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้ เนื่องจากผมตั้งกล้องแล้วกล้องผมก็เลยทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทาน้ำยาทำความสะอาดทาน้ำยา ปัดเงาได้เลยครับ